คุณผู้ชมคงจะเคยเห็นข่าว คลิปหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพิธีบวงสรวงกันมาบ้าง ซึ่งบางพิธีก็อาจจะมีคนเกิดอาการประหลาด วันนี้เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน จะมีพิธีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ มาดูชายท่านนี้เกิดอาการประหลาดในพิธีบวงสรวงพญานาค สั่นยังกับนกจะบินเลยล่ะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานบวงสรวงพญานาคที่วัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่แปลกตรงที่ว่าบวงสรวงพญานาคแต่ทำท่าทางคล้ายกับนกจะบิน เจ้าของคลิปหรือผู้ที่องค์ลงชื่อว่าอาจารย์น้ำบ้านเพชรมณีจังหวัดชุมพร เขาเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตนเองครั้งแรกในชีวิต โดยเขาเองเป็นสายหมู่พญานาคมาตลอด และไม่คิดว่าจะมีองค์พญาครุฑมาลง ซึ่งภายในพิธีเขาองค์ลงเป็นพญาครุฑอยู่คนเดียว นอกนั้นองค์ลงเป็นพญานาคกันหมด ซึ่งเชื่อว่าเป็นจิตดวงเดิม หรือสัญญาเก่าที่ตัวเขาเคยเป็นพญาครุฑมาก่อน และเชื่อว่าเป็นบารมีของเพชรตาแมวที่ทำให้เกิด หากใครที่มีเพชรตาแมวไว้ครอบครอง จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง